ย ได้หยังมาลูก
ทุเรียน
เป็นการกินครั้งแรก
แม่น
ใส่ เอายกขึ้นดู โอ้ สวยงาม เป็นการสิได้กินทุเรียนครั้งแรกของน้องจิ๋วน้องหลิวเด้อพี่น้องเด้อ หอมแล้วบ่ลูก ระวังไปตำนั่นซะ
หอม อันนี้ข่อยว่าแต่บักไผ่ได้เทื่อแรก
ของต้อนบ่ลูก เอ้ย มีเอาให้
ข่อยขอบใจ
เออ ขอบใจเด้อ คนเอามา
อันนี้
ฝากทุเรียนจากไอ้น้องมีเด้อ เพิ่นไปซื้อท่าอุเทน ขอบใจหลายๆ เด้อ ที่ถือมาให้ ขอบใจอีหลี นี่ได้ของต้อนอีกตื่ม
อร่อย
ขอบใจจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค ลุยกันเลย เออ แซ่บบ่
อร่อยที่สุดเลย